ก่อนที่จะอนุโมทนาให้พรหลวงพ่อจะได้กล่าวอะไรให้คณะสัตยาญาติโยมได้รับรู้รับทราบ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้นับว่าเป็นวันมงคลมหามงคลวันหนึ่งที่ทาง สถานีตำรวจภูธรนายูง ตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีของพวกเราได้จัดผ้าป่าขึ้นมา เพื่อจะหาทุน สร้างโครง โครงการก่อสร้างอาคาร อเนกประสงค์ สถานีตำรวจภูธรนายูง ได้จัดทำโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์เพื่อใช้สำหรับประชุมและสำหรับต้อนรับผู้บังคับบัญชาที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยงาน เนื่องจากที่ผ่านมาในการต้อนรับผู้บังคับบัญชาในห้องประชุมชั้นสอง ของอาคารที่ทำการในการต้อนรับ แต่ในแต่ไม่สะดวกเท่าที่ควร เพราะมีพื้นที่น้อย ดังนั้นสถานีตำรวจภูธรนายูง จึงได้จัดทำโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ขึ้นเพื่อ ใช้สำหรับกิจ ดังกล่าวสถานีตำรวจภูธรนายูง จังหวัดอุดรธานีจึง จะส่งแบบ ประมาณราคาในการก่อสร้างอาคาร อเนกประสงค์ เพื่อไปพิจารณา แล้วก็ ในการประเมินราคาแต่ตามไม่จริง ก็ทางสถานีวิทยุทาง ทาง ผู้เกี่ยวข้องก็ได้ รวบรวมกันมาแล้วนะ ก็ไม่ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ที่ลงตามหลวงพ่อตามที่หลวงพ่อได้ดู ความกว้างทราบว่า สิบห้า
ยาวยาวสิบห้าเมตรกว้างแปดเมตรครับ
เออกว้างแปดเมตรยาวสิบห้าเมตร ก็ไม่หลังไม่ใหญ่งบประมาณก็สอง สองแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เก้าสิบบาทหกสิบหกสตางค์อีกต่างหากนะ เนี่ย เออก็คิดว่า วันนี้เราพวกเราจะช่วยช่วยกันละเอาให้ครบทีเดียวเลย เออให้ครบทีเดียวเลยให้จบไปเลยนะ เออแล้วก็ให้ได้ลงมือก่อสร้างให้เกิดประโยชน์อย่างที่ เอ่ออย่างที่ คณะ ท่าน ผู้กำกับ เป็นประธาน ท่านผู้กำกับพันตำรวจเอก สมาน ศรีสัน ผู้บังคับการ สถานีตำรวจภูธร นายูงจังหวัดอุดรธานี ฮะ ผู้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร นายูง ต่อไป เออแต่ยัง ก็ยังไม่ย้ายแต่ถ้าว่าย้ายต้องย้ายขึ้นสูงกว่านี้นะ อืมเออ เออเดี๋ยวนี้ให้อยู่อยู่ที่นี่ก่อนแต่ตามไม่จริงถ้าหากว่าไปที่ไหนไม่ได้อยู่กับหลวงพ่อนี่ละวะ <laughs> นั่นแหละถือว่าเป็นวันมงคลนะคณะสัตยาญาติโยมทุกๆท่านที่มาร่วมการทอดผ้าป่าในคราวนี้ครั้งนี้นะ หลวงพ่อก็เห็นว่าเกิดประโยชน์ ในการสร้างอาคาร แต่ถึงยังไงพวกเราก็ต้องช่วยกัน เพราะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ของ ท่านสมานนะท่านก็จะย้ายไปที่ไหนก็ไม่ทราบท่านก็เห็นท่านมาอยู่ที่นี่ท่านก็เห็นคุณค่าเห็น ความขัดข้องที่มันเกิดอยู่ในที่นี่ท่านก็คิดจะสร้างขึ้นมาอย่างที่หลวงพ่อนะ อยู่ที่วัดป่านาคำน้อยหลวงพ่อก็เห็นว่าจุดไหน ที่ศรัทธาญาติโยมเข้ามาเกี่ยวข้องมันขัดข้อง หลวงพ่อเป็นเจ้าของพื้นที่หลวงพ่อก็จะได้คิดทำจุดนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคณะศรัทธาญาติโยมที่มา บำเพ็ญ บุญกุศล ในสำนักหรือในสำนัก ในวัดของหลวงพ่อ นี้ก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ละสำนักงานหรือว่าตำรวจหรือว่าที่ว่าการอำเภอ ผู้ที่เป็นนายอำเภอท่านก็ต้องมองดูเออในบริเวณอำเภอของเราเนี่ยขาดเหลือขาดตกอะไร ท่านนายอำเภอก็ต้องได้คิดว่าควรจะ สร้างหรือว่า ปรับปรุงจุดนั้นให้ดีขึ้น ในผู้กำกับของเราก็เช่นเดียวกันท่านมาอยู่ที่นี่ท่านก็มองเห็นว่า เออที่หน้าสถานีของเราเนี่ยก็เป็นหลุมเป็นบ่อคลุกคลัก ไม่สะดวกเวลา ตั้งแถวเวลาทำกิจกรรมท่านก็ทำขึ้นมาแต่ท่านก็ยังมองเห็นอีกว่า ในเมื่อ เจ้านายมาเยี่ยมเยียน ก็ไม่มีสถานที่ หารือประชุมเป็นเอกเป็นเป็นสัดส่วนถ้าขึ้นมาก็ชั้นบนก็อากาศก็อดอู้อุดอู้ร้อนอีกต่างหาก อยู่ในมุมอับนะควรจะประชุมกันในที่ เหมาะสมท่านจะได้คิดสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมาเพราะว่าท่านได้มองเห็น ในการ ในเมื่อท่านอยู่ในสถานที่อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเพราะนั้นการที่จะสร้างอาคารหลังนี้ก็ไม่ใช่ว่าหรูหราโออา เวอร์จนเกินไปก็ เพียงกว้างเพียงแปดเมตรยาวเพียง สิบห้าเมตรก็ไม่ใช่ หลังใหญ่เผลอๆจะอาจจะเล็กจนได้ซ้ำไป แต่ที่ยังไงก็ตามงานผ้าป่าในวันนี้หลวงพ่อเองก็คิดว่า พวกเราเขตอำเภอนายูงถึงจะเป็นอำเภอสุดท้ายปลายแดนของจังหวัดอุดร ก็น้ำใจของเราถึง <laughs> ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ น้ำใจใหญ่เหมือนกันนะหลวงพ่อหลวงพ่อพาใจใหญ่นะในการสร้างบุญสร้างกุศล หลวงพ่อ ไปในสถานที่ใดหลวงพ่อเนี่ยโดยมากช่วย ชุมชนสังคม นี้คงเหมือนกันนะอยู่ในอำเภอนายูงของเราเนี่ย จะไม่ช่วยคงไม่จะไม่ถูกต้องเหมือนกันนั่นแหละ พอหลวงพ่อไปอยู่ที่ ไป อินโดนีเซียเมื่อคราวที่แล้วนะคณะศรัทธาญาติโยมนะ หลวงพ่อไปประเทศอินโดนีเซีย ไปตั้งแต่วันที่ห้ากลับวันที่สิบหก ไปอยู่จุงกรุงจาการ์ตานะเป็นเวลาสิบวัน เขาจะถวายจตุปัจจัยของหลวงพ่อนะ ได้สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดล้าน มากนั่น สี่ร้อยเจ็ดล้าน ถวายหลวงพ่อนะหลวงพ่อรวยได้ไปอินโดนีเซีย แต่คิดเป็นเงินไทยล้านกว่าบาท อินโดนีเซียนี่สี่ร้อยเจ็ดล้านกว่า เออเพราะว่าสามร้อย สามร้อยสาม สามร้อยเจ็ดสิบห้ารูปี ต่อหนึ่งบาทไทยว่างั้นเถอะ นี่แหละแต่หลวงพ่อก็ได้มอบให้กับ มูลนิธิ เรียกว่าวัดต่างๆของอินโดนีเซียทั้งหมดแต่หลวงพ่อไม่ได้เอามา มอบให้กับ ทางอินโดนีเซียเพราะว่าเงินจตุปัจจัยที่เกิดมาในอินโดนีเซียก็ต้องมอบให้กับ อินโดนีเซียเขา เพื่อจะได้ดูแลความสารทุกข์สุขดิบของเขา หลวงพ่อบอกว่าเงินเกิดจากในอินโดนีเซียก็ต้องเอาไว้ในเอาไว้ในอินโดนีเซีย ถ้าเอามาเอากลับมาเมืองไทย หลวงพ่อว่าเสียศักดิ์ศรีหลวงพ่อว่างั้นนะ เพราะเหตุไรเพราะว่า เราไปไม่ใช่เราไปหาเงินใช่ไหม เรามีแต่ไปแสดงธรรมไปโปรดศรัทธาญาติโยม เขามีปัญหาถามธรรมะหลวงพ่อก็ชี้แจงธรรมะให้เขาฟังแต่โอ้รู้สึกว่าได้รับความ อบอุ่นล้นหลาม มากมายที่หลวงพ่อไปในคราวนี้นะ อันนี้หลวงพ่อพูดให้ฟังนะก็คือ หลวงพ่อ ไปนสถานที่ใด ในเมื่อจตุปัจจัยเกิดขึ้นมาหลวงพ่อ ก็มอบให้กับสถานที่แห่งนั้นให้เกิดประโยชน์ เพราะเหตุไรเพราะว่าหลวงพ่อบวชมาก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ หลวงพ่อบวชมาเนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้มาหาร่ำหารวยนู่นลูกหลานนะ มาเพื่อหาสอดแสวงหาธรรม สิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นมาก็ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ ให้กับให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ เมื่อ มัน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่ง เป็นวันทอดผ้าป่าสามัคคีของพวกเรานะ จตุปัจจัยทั้งหลายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายช่วยๆกันคนละไม้ละมือหลวงพ่อว่าคิดว่าไม่หนักหนาเพียงแค่นี้นะ ไม่หนักหนาเพียงแค่นี้ พวกเราช่วยๆกัน คนละ มากคนละน้อย แล้วก็จะเกิดประโยชน์เป็นอาคารขึ้นมา เป็นอาคารขึ้นมาแล้วอยู่นานเท่านานทีเดียวทีนี้ ไม่รู้กันกี่ปี เกิดประโยชน์ สำหรับ สถานีตำรวจแห่งนี้ลูกหลานของพวกเราต่อไปในอนาคต มันไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดนะเป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของประเทศชาติ ไม่อย่าไปคิดว่าเป็นสมบัติของ ท่านผู้กำกับท่านผู้กำกับท่านก็มาเห็นว่าคุณประโยชน์น่าจะเกิดประโยชน์ ท่านจึงได้ ทำผ้าป่าขึ้นมาคิดว่าจะสำเร็จได้ท่านจึงได้คิดทำขึ้นมา เพราะนั้นพวกเราในการสนับสนุน เพียงแค่นี้หลวงพ่อคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเออเอา เมื่อ พระสงฆ์อนุโมทนาฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ <coughs> ยังค่อย ยังค่อยรวบรวมกันอีกนะคณะสัตยาญาติโยมนะแต่เดี๋ยวนี้ท่าน ผู้กำกับก็ยื่นตัวเลขมาให้หลวงพ่อดูแล้วนะ จตุปัจจัยที่ได้วันนี้ที่ก่อนที่จะให้พรเนี่ยนะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย แปดสิบเก้าบาท ก็ยังเหลืออยู่ ยังอยู่แสนหนึ่งหมื่น แสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทหน่อยๆนะ ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาว่าแสนหนึ่งหมื่นนี่วะ เออคณะสัตยาญาติโยมขึ้นมาข้างบนนะบัดนี้นะขึ้นมาต่อยอดบาดนี้ ยอดของเราได้หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ห้าสิบเก้าบาท ยังเหลืออยู่หนึ่งแสน นั่งเหลืออยู่หนึ่งแสน เอ่อหกพันบ่ฮะ โอ้ เสียลาด ล้านมั่นขวัญเมืองเพิ่นให้มาแสนเอ้ยหมื่นหนึ่งนะโอ้ว่าแสนอยู่เลย <laughs> เพิ่นให้มาหมื่นหนึ่งนะเพิ่นร่วมสมทบมาหมื่นหนึ่งเอ้าพวกเขาจะเอาตัวใดลูกหลาน ศรัทธาญาติโยมคนละมากคนละน้อยลงขานกันได้บาทดีนะ เอาให้ดีได้ละ มันเกินกระบอกเป็นอย่างพอเท่าจะได้เทฟุตบาทพุทธอย่างมันเอง อาจจะทำ แนวมุ่ง เฉลียงมันเอง เพื่อให้ มันสมบูรณ์ โยธาโยธาอำเภอนายูงเพิ่นประเมินออกมาเพิ่นว่า สองแสนสามหมื่น แปดพันเจ็ดร้อยบาทนะ สองแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาท เอ่อถ้าจะว่าไปแล้วก็หลวงพ่อว่าก็ถืออยู่ราคานะ เออ เออแต่ว่า หมอนักหนาสำหรับพวกเข้าขนาดนี้ พอสุจิตเนี่ยเพิ่นสิรวยกับแล้วตามที่จริงน่าน่าจะทำบุญล่วงหน้าก่อนก็ได้ได้หลวงพ่อว่า
รวมรวมไปแล้วครับ เจ็ดร้อยแล้วครับ
โอ้ยหน่อยเดียว
ครับผมเฮ็ดหลายผู้อื่นสิบ่ได้เฮ็ดครับ
แน่ อีกพออีกพอนานเพิ่นจะได้เป็นเศรษฐีแหล่ได้นะ เออคณะทาญาติโยมต่อยอดทั้งหมดนะพวกเราต่อยอดทั้งหมด ได้หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพันห้าสิบเก้าบาทนะ แต่หลวงพ่อสมทบเข้าไปเองนะ หลวงพ่อวัดป่านาคำน้อยนะเนี่ย ยี่สิบสามพคห้าเก้าวัดป่านาคำน้อย พร้อมคณะศรัทธาญาติโยมสมทบสร้างอาคารอเนกประสงค์สถานีตำรวจภูธรอำเภอนายูง ตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดร เป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นบาท รวมแล้วเป็นเงิน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าสิบเก้า บาท เออทำให้ดีเลยนะบัดนี้นะ เออคือสองแสนสามเนี่ย เออเผื่ออะไรบางมีอาจอาจบางทีอาจจะเผื่อ เผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดนะ เออให้เป็นสองแสนเจ็ดหมื่น ปัจจัยทั้งหมดไม่ต้องถวายพระหรอกนะ หลวงพ่อรับไปแล้ว มอบให้กับสร้างอาคารทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ หมื่นสี่พันเหรอเออเอาเข้าเอาเข้าเป็นตัวเลขนี่เลย เออบวกสักกันเลยนะครูบาทั้งหลายนะ อนุโมทนานะ เออ สร้างอาคาร ถูกต้องนะ ถ้ามันถ้ามันบอกถ้ามันขาด หมวดเด็ดเป็นผู้จกกระเป๋าใส่ รับพรอุทิศส่วนกุศลด้วยนะ พวกเราท่านทั้งหลายได้ทำบุญ ผ้าป่า เพื่อสร้าง ศาลาอเนกประสงค์ ที่พวกเราจะได้ใช้งานใน บริเวณของสถานีตำรวจภูธร นายูงของพวกเรา แล้วก็จะได้มีการประชุม ก็ว่าอเนกประสงค์ ได้หลายอย่าง เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อ สถานีหรือว่ากลุ่มตำรวจของพวกเราผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ได้รับความสะดวกสบายพวกพี่น้องทั้งหลายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องทั้งหลาย ก็ไม่ได้มองข้าม ว่า สถานี ของเรา สิ่งไหนที่ขาดเหลือขาดตกบกพร่องพวกเราก็ช่วยๆกัน คนละไม้คนละมือไม่ว่า ที่ไหนไม่ว่าที่ว่าการอำเภอไม่ว่าสถานีวิทยุ สถานีตำรวจ หรือว่าที่ไหนๆเป็นสาธารณประโยชน์ของ พี่น้องประชาชนคนในชาติจะได้ใช้ร่วมกัน ไม่ว่าวัดวาศาสนา สิ่งไหนที่ขาดเหลือขาดตกพวกเราที่ อยู่ในประเทศชาติก็เป็นหูเป็นตา ร่วมจิตร่วมใจกันพัฒนาจุดนั้นให้มันดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อผู้หนึ่งผู้ใดไม่ใช่ผู้หนึ่งผู้ใดใคร เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของประเทศชาติ ในเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็ได้ใช้ ของเหล่านั้นร่วมกันให้เกิดประโยชน์ แต่ก่อนที่พวกเราจะคิดทำอะไรขึ้นมาต้องคิดให้ดีซะก่อน ว่าเมื่อทำขึ้นมาแล้วจะเกิดประโยชน์ ได้ปรึกษาหารือกันแล้วตกลงกันแล้ว ซะก่อน เมื่อทำขึ้นมาแล้วก็จะได้ใช้ร่วมกัน อย่างที่หลวงพ่อเคยไปทำในสถานที่ต่างๆจะเป็น อย่างโรงพยาบาลหรือว่าที่บ้านพัก คนไข้หรือว่าตึกสงฆ์อาพาธ ก่อนที่จะทำอะไรลงไปหลวงพ่อก็ปรึกษาปารภกันคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้วนะ หลายคู่หลายคนมาแสดงความคิดเห็นกัน ในเมื่อคิดเห็นกันแล้วก็ตกลงกันเลยอ้าว หาทุนมาสร้าง พอสร้างขึ้นมาแล้วหลวงพ่อ ที่ผ่านๆมาหลวงพ่อสร้างขึ้นไปแล้วมันมีเกิดประโยชน์ทุกอย่างเพราะอะไรเพราะเราคิดดีซะก่อนเราก็ยังค่อยทำลงไป ในเมื่อทำลงไปแล้วสิมันเกิดประโยชน์ ใช้ประโยชน์อย่างที่เราได้คิดไว้จริงๆนี่แหละเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ภาคภูมิใจว่าเออเราทำสิ่งไหนลงไปนี่เกิดประโยชน์ต่อ สาธารณชนจริงๆนะ นี่แหละ เราก็ไม่ได้เพื่อใครนะเพื่อสาธารณชน อย่างที่โรงพยาบาล อุดรของเรานะตึกชั้นล่าง ตามไม่จริงถ้าไม่ทำอะไรมันก็เสียหายถมดินทิ้งเฉยๆ หลวงพ่อเอ๊ะน่าจะ ปรับเป็นให้เป็นสถานที่สำหรับ ศรัทธาญาติโยมที่มาเยี่ยมไข้ คนในโรงพยาบาล ดูสิใครมา พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วยคนที่มาเฝ้าไข้ก็มานอนเวลาฝนตกก็ขดคู้อยู่แถวฟุตบาทนั่นนะ ตามไม่จริงน่าจะเป็น น่าจะจัดให้มี ที่พักพาอาศัยสำหรับ ผู้ที่มาเยี่ยมไข้จะเกิดประโยชน์มั่ง หลวงพ่อก็คิดแล้วคิดอีกก็ปรึกษาทั้งผู้เห็นด้วยก็มี ท่านผอ.ท่านคนเก่านะบอกผอคนก่อนท่านโอ้ยท่านอาจารย์เนี่ย บริหารโรงพยาบาลกับพอแรงอยู่แล้ว ถ้าจะเอาคนมา มาเพิ่มเข้าไปอีกนั่น เหมือนกับเอาภาระเข้ามามาให้กับโรงพยาบาลอีก เออมันก็ถูกคำท่านนะ เออเพราะว่าท่านดูแลโรงพยาบาลก็หนักพอแรงแล้วทีนี้ แล้วจะเอาญาติของคนไข้มารับอีกทีนี้ หลวงหลวงพ่อโอ้ยท่านผอ.ขอเถอะ เออถึงยังไงก็เขาก็ทุกข์ยากลำบากเห็นไหมล่ะเขามานอนอยู่นั่นน่ะ จะไปนอนโรงแรมก็ไกลก็เสียเงินอีกต่างหาก มาเยี่ยมคนไข้ก็ไกลอีกต่างหากเขาก็เลยมานอนอยู่แถวนี้ ควรจะอำนวยความสะดวกให้เขาสักหน่อย จะไม่ดีกว่าเลยหลวงพ่อแบบขอร้อง ท่านก็เออถ้าทุแท้แต่ท่านอาจารย์ หลวงพ่อก็ได้ไปทำให้แต่เดี๋ยวนี้หลวงพ่อไปเห็นแล้วโอ้พี่น้องลูกหลาน ไปนอนที่บ้านพักที่หลวงพ่อสร้างขึ้นมาเนี่ย แน่นตลอดเลยเนี่ย หลวงพ่อเห็นแล้วพ่อก็ภาคภูมิใจนะลูกหลานนะเพราะอะไรเพราะว่าเราได้ทำขึ้นมาแล้วเกิดประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนลูกหลานได้พักพาอาศัยนะ หลวงพ่อไม่เสียดายเลยเงินที่สร้างไปแล้วนั้นแต่หมดไปเกือบสามล้านนะทั้งห้องน้ำด้วยทั้งที่พักพาอาศัยจุดนั้นนะ แต่อาคารใหญ่ไม่ต้องว่ากันละตัวนั้นมันเสร็จแล้วก็เกิดประโยชน์ แต่ตัวข้างล่างเนี่ยนะนะเกิดประโยชน์เนี่ย การที่จะทำอะไรลงไปหลวงพ่อไม่ใช่ว่าคิดให้คิดทำนะลูกหลานนะ คิดพิจารณาแล้วพิจารณาอีกเกิดประโยชน์ไหมที่ เราเอาเงินลงไปเนี่ยทุ่มลงไปเนี่ยให้เกิด ในการใช้ เงินในคราวนี้ครั้งนี้นะ หลวงพ่อคิดแล้วคิดอีกก่อนทำพอทำลงไปก็ ที่ผ่านผ่านมาเนี่ย ยังไม่เคยมีที่ไหนว่าสร้างเสร็จแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เสียหายของ ยังมองไม่เห็นนะลูกหลานนะเพราะนั้นหลวงพ่อเขาว่าหลวงพ่ออินเนี่ยหลวงพ่อละเอียดเขาว่ากันนะ เขาว่าหลวงพ่อละเอียดเขาว่าหลวงพ่อรอบคอบหลวงพ่อละเอียดถ้าไม่ถ้าไม่จริงๆหลวงพ่อจะไม่ทำ หลวงพ่อนึกย้อนหลังเออตั้งเขาตั้งชื่อให้ก็เข้าข่ายเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ เอาต่อนนี้ไปรับพรนะทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเว รามาติกันโตนิ โบโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชัน
ตุสัพ
ปาโร โค
วินาศตุมา
เต ภาวะตวันตารายโย สุขีทิ กายยุโก ภาวะภิวาทนาสิลิจานิต วุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ ตันติอายุวันโน สุขัง ปาลังอายุโดภราโดทีโร วันนโดปฏิภาณโด
โส กา
สาดาตเมธาวีสุขังสวติคัสติ อายุงดัตตวาพลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ดีขายุยาสวะโหติ
ยัตถายัตถุ
ปปัสสติติภวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบามบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต เออยอดผ้าป่าของเรายอดสุทธิเนอคณะทาญาติโยมลูกหลาน สามแสนห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท เออ โทษโทษโทษ ผ้าป่าน้อยของเราไม่ใช่ธรรมดาเว้ยได้สามแสนเอาละพอละพอใจละบาทนี่